Alex and Commander Karim's forces have destroyed General Barkov's forward operations base, temporarily limiting Russian air capability in Urzikstan.
อเล็กและ ผู้บัญชาการคาริม ทำลายฐานทัพอากาศของนาย พลบาคอฟไป เรียบร้อย
We need to move fast.
เอาว่ะ
Sergeant Garrick, thanks to your intel, we've tracked the Al-Qatala cell responsible for the Piccadilly attack to a townhouse in North London.
จ่าแกลิก ขอบคุณสำหรับข้อมูลของคุณนะ เราตามเราพวกอาคาตาล่า ที่มันก่อเหตุจากวงเวียนใหญ่
Three SAS teams will get inside and connect the dots.
ทาวน์เฮาส์ลอนดอน มาเจอยังทาวน์เฮาส์ลอนดอน
If the Wolf is in possession of the stolen Russian gas in Urzikstan,
SAS 3 ทีมเจอแก๊ส
we need to find him. Be advised,
ตามร่องรอยที่เราสืบ
there may be non-combatants on target.
ทราบมา นี่คือผู้ต้องสงสัย
Check your shots.
จัดการให้เรียบร้อย เอาว่ะ
Targets are up, boys.
เป้าหมายอยู่ข้างหน้าเด็กๆ ไปอัดตูดเหมือนกัน ไปจากแก๊ส จอยทีม น่าจะเป็นที่มาของชื่อแก๊สนะครับ คายแกลิกนะฮะ ให้แก๊สมา <laughs> โอเค Operation Clean House 27 ตุลาคม 2019 ตี 1อะไรเดินแบบรอๆ เอาไงกับตัน ผมมาละ Bravo 6กำลังเข้าไปเล่นในสวน
เกมนี้เล่นได้กี่คนครับ
โอเค Night Vision มีทีม cover หน้าต่างหนึ่ง Bravo 6 นี่ Alpha 2 กำลังเข้ามาทางนี้ จัดไป ไฟมา จริงๆรถไฟมาเนี่ย จังหวะดีนะครับ ในการพาดบันได แต่ว่าเรามากวนตีนกับตันไพ่ก่อน เอาเลยลุง ตัดมัน ไม่ระวังนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ cover ให้เราอยู่ จัดการหน้าต่างเลย จัดไปลุง Bravo 6 กำลังเข้าไปข้างใน มา ทำไมไม่ให้เราเข้าตามไปครับ โอเค ได้กับตัน มาละ
I'll get the kettle on.
มึง เงียบ โอเค
You're working with an ultra-large named Tariq.
ตาม กัปตันไป
He'll handle operations in the east after the attacks.
ผมพร้อมกัปตัน จัดการห้องซ้ายมือ
But this operation failed, so why are we doing this?
It did not fail.
จัดการ เจ๊ ล่วง
Secure.
เรียบร้อย อัลฟาที เข้ามาทางประตูหน้า มาแล้ว น้องบอลกับ น้องหงนะครับ คนไทยนี่หว่า เสียงตีน เอสโปซิโตโอเค ที่มันดีมทีมทหารรับจ้าง มาเราไปกับบอลกับหง Bravo 6กำลังขึ้นไปชั้นหนึ่ง นำไปเลย มา โอเคเพื่อนเข้าลาย1 2 3ไม่มี นั่นแน่ห้องนี้มี ตัดมันตัดมัน ให้ช่วยไหมเบล ไม่ใช่เบลบอล
X-ray down.
สวยเอ็กซ์เรย์ดาว
Target behind the door.
จัดการห้องนี้ได้ครับกัปตัน มาแล้วฮีโร่ซูเปอร์โคตรเทพ ดาวแลกกันเลย อีเจมึงอยู่นิ่งๆ
Two X-rays down.
ดูเอ็กซ์เรย์ดาว
Copy. Make sure this floor's secure.
ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าห้องนี้ปลอดภัยจ้า กัปตันมึงไม่อยู่ตรงนี้มึงไม่รู้หรอกนะ เสียง ทะลุไหมทุกคนว่าทะลุไหม บรรจุ
Secure the floor.
Secure the floor จริงเหรอ
รวมตี้ได้กี่คนครับ
First floor secure.
โอเคเคลียร์ทะลุ <laughs> บอกแล้วอย่าเอาผนังแบบผนังบางเป็นไงอิฐมวลเบาเรียบร้อย ตอนมีกัปตันเรียกแล้ว
Stairs, rally up.
โอเคโอเคโอเคผมมาแล้วกัปตัน น้องบอลกับน้องหงมา
Bravo 6 moving to the second floor.
เราเวอร์ซิก กำลังขึ้นไปชั้น2ผมเดินตามอยู่ครับ แก๊สอยู่ท้ายขบวน โอเคหนึ่งห้อง สวยเข้าลายเราไม่ต้องระวัง กัปตัน cover หลังโอเค เดินไปเลยเพื่อน ไปเช็คห้องนี้เรียบร้อย แฟลต
Flash out.
Man down ซ้ายไม่มี ขวา down ไม่มีเว้ย ประตูนี้ ล่วง ไอชิบหาย
Get those rooms cleared.
โอเคใจเย็น กัปตัน
Floor secure.
เคลียร์
Rally up the stairs.
ลากไปแล้ว น้องอะไรอ่ะน้องหง โอ้โหตายกูดีมทีมกูหงกับบอลมานอนกันอยู่นี่แล้ว
Rally up the stairs, let's go.
เอ็งใครวะ ผักโอเค หมู่ผัก
Bravo 6 taking the third floor.
บาวเวอร์ซิกกำลังขึ้นไปชั้น3นำไปเลยฮะ โอเค สิ่งกีดขวางทางบันไดเข้าได้ประตูเดียว ประตูนู้นกัปตัน ให้เขา เคลียร์ก่อน
Checking shots.
โอเค เขาเคลียร์ละ ต่อไปตาผมแล้วนะ ผู้หญิง กับลูก อย่าขยับ
Secure him.
โอเคคุมตัวเขาไว้
Suck that kid up.
เอาให้เด็กเงียบหน่อยเอานมยัดปากหรือว่าจะเอาของเล่นอะไรก็ได้โอเอก็ได้ โอเคห้องนี้ ผมกำลังเข้าไปข้างใน ดาว
Secure.
ยังไม่ secure ครับอย่าเพิ่งพูดมันไม่ชัวร์ secure จริงแหละ ใต้บันไดก็ไม่มีผี โอเคกัปตัน ตามผมมา
One more floor, Sergeant.
ไม่มี ผมขอใช้นามกับนามเรียกขานกัปตันนะ บาวซิก กำลังขึ้นไป last floor ครับชั้นสุดท้าย กัปตันไพรเหรอ
Locked.
กัปตันมาล็อกครับ
Try and take him alive.
โอเคผมมีของดีครับพั่วสนาม ไม่ต้องมีห้องน้ำก็ใช้พั่วนี่แหละ
Down, get down, get down!
เจ๊ลบ ไม่ใช่คุกเข่าลงเจ๊ <laughs> ไอเราก็จะทรยศพวกเดียวกันแล้วอย่าขยับเจ๊ มองห้ามมอง
Clear.
เคลียร์ อี เจ๊
All teams, townhouse secure.
ทุกหน่วยทาวน์เฮาส์เคลียร์
Commence SSE. Copy, boss.
ทราบบอส
Roger.
ทราบ ครับ
Search the place, Sergeant. See what you can find.
บนโต๊ะมีอะไร ดูสิเราเจออะไรจ่า โอ้โหรีโมทรถทามิยาวะกับผู้กอ ง
Oh, fucking hell.
นี่มันหาอะไรวะ เนี่ย
She was going for a bloody detonator.
เธอแม่งจะ ระเบิดเราหมดเลยวะ
Good job we dropped it then.
We made the right call, sir.
ทำงานได้ดี เราคิดถูกที่จัดการเธอ
What about your hose? We got a location on the wolf.
เราได้ที่อยู่พวกวูฟแล้ว นี่